สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง JR Channel นะครับ ช่องหวยฟรีช่องของคนที่ชอบคิดชอบคำนวณนะครับ สำหรับคลิปนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม คลิปนี้จะเป็นสูตรวิ่งล่าง2ตัวนะครับ เป็นสูตรวิ่งล่าง2ตัวที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สำหรับงวดที่แล้วที่เราลงไป งวดที่แล้วก็คือ ได้2กับ5นะครับ ปรากฏว่า5มาหลัก10ก็เป็น7งวดนะครับที่เข้ามา เดี๋ยวเรามาดู งวดต่อไปนะครับจะได้เลขอะไร เดี๋ยวผมจะทำตัวอย่างให้ดูสัก5งวดนะครับ คงไม่ใช้เวลามากมายนะครับเพราะว่าสูตรก็สั้นๆมี แค่2ตำแหน่งนะครับที่ใช้บวกกัน เราเริ่มกันเลยครับผม ตำแหน่งที่ใช้บวกกันก็จะมีหลักร้อยรางวัลที่1นะครับมาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 8บวก5เป็น13ได้เลข3 3ตัวนี้บวก3คงที่นะครับก็จะเป็น6ได้3กับ6ตัวไหนจะมา2ตัวล่างนะครับไม่ปักหลัก ผลรางวัลของงวดถัดมาออก3 5 6 5 6 4ข้างล่างออก6 2ปรากฏว่าเลข6ครับมา ดูต่องวดต่อมาครับหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 5บวก2เป็น7 <coughs> ได้เลข7 7ตัวนี้บวก3คงที่ก็เป็น10ก็คือเลข0 7กับ0จะมีมาหรือไม่2ตัวล่างนะครับ30ธันวาออก7 3 5 8 6 7ข้างล่างออก0 2ปรากฏว่าเลข0ครับมา ดูต่องวดต่อมาครับ หลักร้อยรางวัลที่1มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2 8บวก8เป็น16ได้เลข6 6บวก3คงที่ก็เป็น9ได้6กับ9ตัวไหนจะมา2ตัวล่าง17มกราออก197079ข้างล่างออก65ปรากฏว่าเลข6ครับมา ดูต่องวดต่อมาครับหลักร้อยรางวัลที่1คือเลข0มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2คือเลข1 0บวก1ได้1 1ตัวนี้บวก3คงที่ก็เป็น4ได้1กับ4จะมีมาหรือไม่2ตัวล่างของงวดถัดมา1กุมภาออก967134ข้างล่างออก04ปรากฏว่าเลข4ครับมา งวดต่อมาครับหลักร้อยรางวัลที่1คือเลข1หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2คือเลข1 1บวก1ได้2 2บวก3คงที่เป็น5ได้2กับ5จะมีมาหรือไม่2ตัวล่างของงวดถัดมานะครับ16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับออก074824ข้างล่างออก56ปรากฏว่าเลข5ครับมา ทีนี้เรามาดูของงวด16กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ รางวัลที่1หลักร้อยคือเลข8มาบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2คือเลข6 8บวก6เป็น14ได้เลข4 4ตัวนี้บวก3คงที่ก็เป็น7ได้4กับ7นะครับ จะมีมาหรือไม่2ตัวล่างของงวดวันที่1มีนาคมนะครับ อันนี้ขอแก้ไขนะครับ1มีนาคมนะครับนี่เขียน16อันนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ ตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับ สูตรมันก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นหลักสถิตินะครับ ทั้งหมดที่เข้ามาแล้วก็เก็บงวดติดนะครับ แต่อนาคตก็อย่างที่ว่านะครับไม่มีใครทราบ ท่านผู้ชมก็ต้องใช้วิจารณญาณของท่านนะครับ ในการตัดสินใจที่จะนำไปใช้ สูตรก็เป็นเพียงแนวทางให้เท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เช่นเคยนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตร ที่เข้ามาจากงวดที่แล้วมาลงให้ อีกนะครับผม ท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่าน โชคดีนะครับ มีความสุข ร่ำรวยร่ำรวยทุกคนครับ สวัสดีครับ